คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี สนับสนุนรายการโดย สินค้าจากรายการคืนปล่อยผี สั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook คืนปล่อยผี
คุณนัทกู้ภัยมาอยู่ในสายกับเราเรียบร้อย สวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับพี่ขวัญ
สวัสดีครับนัทดีใจมากๆเลยครับ
ผมก็ดีใจมากๆนะครับ
เรื่องเคสฉุกเฉินประสบการณ์ตรงของน้องนัทกู้ภัย เรื่องนี้พาพวกเราคืนปล่อยผีไปฟังครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับก่อนอื่นผมต้องขอสวัสดีพี่ขวัญแล้วก็ทีมงานคืนปล่อยผีก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังที่ฟังสดอยู่ในขณะนี้แล้วก็ที่จะมาติดตามรับฟังย้อนหลังด้วยครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้นะครับพี่ขวัญย้อนกลับไปเนี่ยราวๆประมาณสี่ปีครับ
สี่ปี
คือพวกผมอ่ะเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
ครับ
เราก็จะนั่งกันอยู่ที่จุดรับแจ้งเหตุเนี่ยแหละครับแล้วด้วยความที่ว่านั่งกันไปสักพักครับตกดึกประมาณสักระยะเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ครับ
ก็มีการวิทยุประสานงานมาจากทางรอพอนะครับ
ครับ
คือโรงพยาบาลเนี่ยวิทยุเข้ามาโดยตรงหาป้อมพวกผมเลย
ครับ
แจ้งกับพวกผมประมาณว่าให้อาสาสมัครอะมาเข้ารับผู้ป่วยเคสฉุกเฉินหน่อยเนื่องจากว่าจะต้องนำผู้ป่วยฉุกเฉินท่านเนี้ยกลับบ้าน
อือฮึ
หลังจากที่ผมได้รับแจ้งข้อมูลใช่ไหมครับ
ครับ
ผมอะก็รีบเร่งเดินทางไปยังโรงพยาบาลดังกล่าวซึ่งในตอนที่ผมอะเดินทางไปถึงนะครับ
ครับ
ก็จอดรออยู่พอประมาณครับผมรู้สึกว่าเป็นการจอดรอที่แบบนานมากๆก็ยังไม่มีการนำผู้ป่วยเคสฉุกเฉินท่านเนี้ยลงมาที่รถของผมอะสักทีผมอะกับเพื่อนอะก็เลยแบบว่าลงไปรอยืนอยู่ข้างรถเราก็เดินรอไปเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยครับพี่ขวัญ
ครับ ครับ
จนแล้วจนเล่าอะครับก็มีลุงแก่ๆท่านหนึ่งซึ่งดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยอายุราวๆน่าจะเจ็ดสิบปีครับ
ครับ
คือท่านน่ะนั่งรถเข็นมาแต่ไม่ได้มีทางฝั่งของเจ้าหน้าที่เนี่ยเข็นตามมานะครับ
อือฮึ
เข็นมาให้
ครับ
เหมือนแกแกหมุนล้อมาเองอะครับพอแกมาถึงมาหยุดตรงหน้าผมแกก็พูดกับผมประมาณว่าไอ้หนุ่มเรามารับตาใช่ไหม
อืม
ไปส่งตาที่บ้านหน่อยสิอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ดูจากสภาพที่แกเป็นอยู่แล้วนะครับแกก็น่าจะเป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเนี่ยแจ้งมาแน่นอนเลยเพราะว่าสภาพแกเนี่ยอืมเป็นเคสฉุกเฉินจริงๆอ่ะคือสายเสยอะไรเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลย
อือฮึ
ผมก็บอกว่า "อ๋อ คุณตาเป็นคนที่โรงพยาบาลติดต่อมาใช่ไหมครับ โอเคครับ บ้านคุณตาอยู่ไหน เดี๋ยวผมไปส่ง" อะไรประมาณเนี้ยครับ คุณตาเขาก็แจกแจงรายละเอียดให้ผมทราบครับว่า อะ เข้าซอยนี้นะ ตรงไปนะจะเจอวัดนะ เลี้ยวขวานะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อะ ผมก็ อะ คุณตาขึ้นรถเลยครับ อะ ผมก็ประคองคุณตาขึ้นรถนะครับ เราก็ออกรถมาเรื่อย ๆ ครับ แต่ในระหว่างทางเนี่ย คือผมให้เพื่อนผมขับเนาะ ผมอะก็จะนั่งอยู่ทางด้านหลัง นั่งอยู่กับคุณตาท่านเนี้ยแหละครับ
ครับ
นั่งไปก็สังเกตว่าแบบคุณตาเนี่ยดูเหมือนโทรมมากๆ
อือฮึ
แกดูไม่ค่อยมีสีสันหรือชีวิตชีวาอะไรเลยครับ
ครับ
แกนั่งเงียบ ๆ แต่ด้วยความที่ว่าแกนั่งเงียบเกินเนี่ย ผมก็เลยแบบพยายามที่จะชวนแกคุยว่า "คุณตาเป็นอะไรครับ ป่วยเป็นอะไรมา?"
อือฮึ
ไม่มีลูกหลานมาหาเหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แบบไม่มีลูกหลานพามาหาหมอเหรอครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ ซึ่งคุณตาเขาก็ ไม่ได้พูดอะไรตอบกลับมานะครับ ก็ทำเหมือนเสียงแบบเหมือนหัวเราะออกมาแบบ หัวเราะแบบเหมือนไม่เชิงสะใจอะพี่ แต่หัวเราะแบบ
อืม
<laughs> อะไรประมาณเนี้ยครับ
อือ ๆ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ผมก็แบบรู้สึกแปลก ๆ แต่ก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เราก็นั่งมาเรื่อย ๆ ครับ จนใกล้ถึงบ้านคุณตาแล้ว เลี้ยวขวาเนี่ยก็ถึงวัดตรงที่คุณตาบอกแล้ว คุณตาเนี่ยเขาก็บอกว่า "ไอ้หนุ่ม เนี่ย เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งอะจะถึงบ้านตาแล้วนะ" เดี๋ยวเตรียมจอดนะ อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ผมก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ ซึ่งมันดังมาจากกระเป๋าผม ผมก็ควักขึ้นมาดู อ๋อ มันเป็นเบอร์ของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลครับ
ครับ
เขาโทรเข้ามาหาผม พอผมรับสายเขาก็พูดกับผมประมาณว่า "น้องนัท น้องนัท" ผมก็ว่า "ว่าไงครับพี่
อืม
" "น้องนัทมาหรือยัง น้องนัทมาที่ รพ. หรือยัง?" อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็บอกว่า "ผมมาจนผมออกมาแล้วนะพี่" อ้าว น้องนัท พี่ยังไม่ได้เอาร่างของผู้เสียชีวิตอะให้เราเลย
หือ
ฮะ
อืม
ผมก็งงว่า ร่างผู้เสียชีวิตไหน
อืม
เนี่ย พอดีทางญาติอะ เขาอะให้ติดต่อมาว่า มีผู้ป่วยเคสฉุกเฉินน่ะ ที่มารักษาตัวที่เนี่ย
ครับ
แล้วเสียชีวิต เลยจะให้อาสาสมัครอะนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยไปส่งบ้านหน่อย
อืม ๆ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ผมก็เลยแบบเหมือนถามพี่เขากลับไปว่า "อ้าว อ้าวเหรอ แต่ แต่ผมอะ" รับคุณตามาท่านหนึ่งนะ
ครับ
ก็ผมยืนรออยู่ที่โรงพยาบาลนานมากเลย ไม่มีเจ้าที่คนไหนลงมารับผมเลย
อือฮึ
เนี่ย คุณตาเนี่ยเขาเดินมาหาผม แกมีสายอะไรไม่รู้เต็มตัวเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พี่พยาบาลเขาก็พูดตอบกลับมาว่า ลุง ลุงแก่ๆที่เราว่าเนี่ย หรือตาแก่ๆที่เราว่าเนี่ย ใช่คนที่ใส่เสื้อ สีขาว กางเกงขายาวไหม ผมก็บอกว่าใช่ นี่ไง คุณตานั่งมากับผมเลยนี่ไง อยู่ที่หลังรถเนี่ย
อือฮึ
พี่พยาบาลเขาบอกว่า ก็คนนี้แหละ ศพนี้แหละ ที่จะให้เราอะมารับกลับบ้าน
เฮ้ย
แล้วในตอนนั้นนะครับพี่ขวัญ พอผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ จากปลายสายที่แบบพี่พยาบาลพูดมาแล้วอะ
อืม
ร่างของคุณตาที่อยู่ข้างหน้าผมอะ จากที่มีแบบว่า เนื้อหนังแบบมีสีสันนิดนึงอะครับ คือแบบก็ไม่ได้สว่างขนาดแบบเหมือนมนุษย์ทั่วไปครับ สีสีผิวแบบมนุษย์ทั่วไปนี่แหละ
ครับ
ก็กลับกลายเป็นสีซีดๆ หน้าซีดๆผิวหนังจากที่เหี่ยวอยู่แล้วก็เหี่ยวเข้าไปอีก
อา อืม
กลายเป็นวิญญาณหรือกลายเป็นผีของคุณตาเลยครับ
ครับ
แล้วในตอนนั้นน่ะ ผมอะตัวแข็ง ขยับไปไหนไม่ได้เลย เหมือนสายตาเนี่ยถูกสะกดไว้ให้มองคุณตาอยู่ตรงนี้
ครับ
คุณตาพูดกับผมประมาณว่า ขอบคุณมากนะหลานเอ้ย ที่เอ็งมาส่งตาถึงที่
ฮะ
แล้วคุณตาเขาก็เดินทะลุ รถไปเลยแบบดื้อๆ
ฮะ เดี๋ยวนะ แล้วตอนนั้นรถวิ่งอยู่เปล่า?
ตอนเนี้ยคือรถวิ่งอยู่เบาๆครับพี่ เพราะว่าใกล้ถึงแล้วไง
อืมๆ ๆๆ ครับ
ใกล้ถึงแล้วผมก็เลยแบบเคาะบอกน้องว่าเดี๋ยวค่อยๆเบาๆนะ ใกล้ถึงแล้วอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ครับ แต่ด้วยความที่ว่าตัวผมไม่รู้เป็นอะไรพี่มันขยับไม่ได้เลยครับพี่ขวัญ
เดี๋ยวนะ ซึ่งตอนนั้นนัทก็ยังติดสายกับทางโรงพยาบาลอยู่
ใช่ครับมือผมเนี่ยยังคาโทรศัพท์อยู่เลย
แล้วคุณตา เออ แล้ว แล้วคุณตาก็เดิน
แล้ว เดินลงจากรถไปแบบที่ไม่จำเป็นต้องเปิดประตูอะพี่ เดินทะลุรถลงไปเลยอะ
โอ๊ย
หลังจากพูดคำว่าโอ้ขอบคุณมากนะหลานเอ้ยที่มาส่งตากลับบ้านอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ เนี่ย คุณตาก็เดินลงไปเลย
<chuckles> แล้ว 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 แล้วนัทยังไงอะ
แล้วก็หลังจากที่คุณตาลงไปเนี่ยแหละครับ
ครับ
ร่างกายของผมอ่ะมันเพิ่งจะกลับมาแบบขยับเขยื้อนได้
เออ
ในปลายสายพี่พยาบาลเขาก็ถามว่านัดเป็นอะไรนัดเป็นอะไรนัดเป็นอะไร ค
คืรับ
อปากผมยังขยับตอบตอบพี่พยาบาลไม่ได้เลยครับ
อืมอืม
ในตอนนั้นนะที่ผมเห็นน่ะ ผมอะก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะครับ ผมก็พูดตอบพี่เขากลับไปว่า "ผมโดนผีหลอก ผมโดนผีคุณตาหลอก" อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ไอ้เพื่อนที่ขับรถอยู่น่าจะเห็นเหตุการณ์เหมือนกัน
เออ
เพราะว่าผมสังเกตสีหน้าท่าทางการขับรถของมันแล้วเนี่ย มันสั่น ๆ ครับ แสดงว่ามัน มันเห็นเหมือนกัน
ครับ
แล้วทีเนี้ยทำไงอะ ผมก็เลยถามพี่ว่า "ทำไงอะพี่ ผมเจอขนาดนี้แล้วอะ"
อืม ๆ
พี่พยาบาลบอกว่า "ยังไงอะ นัทก็ต้องกลับมาที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะมานำร่างของคุณตาท่านเนี้ยกลับบ้าน"
ครับ
ไม่งั้นเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวนัทเจอดีแน่ อะไรประมาณเนี้ยครับ เขาพูดประมาณนี้แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะพูดกับผมแบบนี้ทำไม
อือฮึ ครับ ๆ
ครับ อะ ผมก็เลยแบบเคาะกระจกบอกเพื่อน แล้วก็กดวิทยุอะครับ
อา
โมไบล์ตัวน้อย ๆ อะ วอ วอไปที่หน้ารถ บอกว่า บอกเพื่อนว่า ให้ ให้วกกลับไปที่โรงพยาบาล เพราะว่าเรา เราต้องไปรับเคส อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ซึ่งเพื่อนมันก็น่าจะรู้แล้วล่ะครับว่า หมายถึงเคสอะไร
ครับ
ครับ เราก็ต้องนั่งรถเนี่ยกลับไปที่โรงพยาบาลใหม่ พอไปถึง ใช่ไหมครับ เราก็จะเจอกับทางฝั่งของเจ้าหน้าที่เนี่ยโรงพยาบาล ซึ่งเขารออยู่แล้ว
อือฮึ ๆ
เห็นมาพร้อมกับร่างของผู้เสียชีวิต ที่คลุมผ้าดิบเรียบร้อย
ครับ
อา เหลือแค่ เหลือแค่เอาตัว เอา เอาศพเนี่ยขึ้นรถ
ครับ
ผมก็เลยถามทางฝั่งของพยาบาลว่า "คุณตาเขาไม่มีญาติเลยเหรอครับ มีญาติจะนั่งไปด้วยไหม?" เพราะว่าถ้ามีญาตินั่งมาด้วยเนี่ย ผมจะได้ไม่ต้องนั่งหลัง แต่ปรากฏว่า พยาบาลบอกว่า "ไม่มี ส ญาติ ไม่มีญาติเลย
อ๋อ
" คุณตาแกตัวคนเดียว เราก็นั่งเป็นเพื่อนคุณตาไปสิ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วผมอะเพิ่งนั่งเป็นเพื่อนคุณตามาเมื่อกี้เอง
เออ ใช่
แล้วด้วยความที่ว่าแบบ อะ มันไม่มีใครนั่งอะครับ
ครับ
ผมก็ต้องนั่ง เพราะว่าเพื่อนน่ะมันไม่นั่งแน่นอน อะ ผมก็ขึ้นรถกู้ภัยเรียบร้อยครับ แล้วก็กำลังที่จะออกจากโรงพยาบาล เหมือนเดิมครับพี่ขวัญ
ครับ
เคลื่อนที่มาในเส้นทางเดิม ซึ่งไม่ต้องบอกเลยว่าตรงไหนอะ คือมาแล้วรู้เลย
เออ เออเออ ๆ ๆ ๆ
ผมก็เลยแบบบอกเพื่อนว่า "ไปทางเดิมนั่นแหละ" เพราะเอ็งรู้แล้วนี่ว่าอยู่ตรงไหน อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ขับรถไปเรื่อย ๆ ไปเรื่อย ๆ ไปเรื่อย ๆ จนไปถึงหน้าบ้านคุณตา แต่ด้วยความที่ว่าไปถึงแล้วอะครับ ผมก็ลืมนึกไปว่า อ้าว มาถึงหน้าบ้านแล้ว แล้วผมจะเอาศพไปไว้ไหน เพราะแกไม่มีญาติ
เออใช่
ไอ้ความคิดเนี้ยครับพี่ขวัญ ที่มันผุดขึ้นมาในหัวอะ มันเลยทำให้แบบเหมือนไม่รู้ว่าดวงวิญญาณคุณตารับรู้หรือรับทราบยังไงไม่รู้นะพี่นะ
ครับ
อยู่ ๆ เนี่ยได้ยินเสียงอะไรที่พูดอยู่ข้างหูผมอะ ประมาณว่า แกมีหลานอยู่คนหนึ่ง ไปตามหลานคนนี้มา ให้มาจัดการเรื่องศพของแก อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับครับครับ
พอผมหันไปนะครับพี่ขวัญ คุณตานั่งอยู่ข้างผมแล้ว
โอ้ยนะจริงเว้ย
ครับ นั่งอยู่ข้างผมแล้ว
ในรถแล้วนะ
ในตอน ใช่ครับ
โอ้โห
มัน มันมีอยู่ สอง เบาะอะพี่ นั่งอยู่อีกเบาะ
เออ
เบาะข้าง ๆ ผมเลย
เออ
เออ แล้วในตอนนั้นคือแบบ อา ยังไงอะพี่ ศพก็เห็น อา นี่นั่งข้าง ๆ ผม ผมก็เห็นอะ
โอ้
อา เพื่อนก็เห็นเหมือนกัน
ย ครับ
ไอ้เพื่อนนี่ถ้าช็อกได้ช็อกไปแล้วพี่ สีหน้ามันแบบถอดสีมาก
เออเออเออ
ผมไม่ อ้าว คือแบบ เออ คือแบบเนี่ยตะกุกตะกัก เงี้ยพี่ คือแบบไม่รู้จะทำยังไงอะพี่
เออครับ
ผมก็เลยแบบพูดแบบ พูดแบบด้วยน้ำเสียงที่กลัวนิด ๆ ว่าแบบ "คุณตา หลานคุณตาอยู่ไหน คุณตาบอกมาเลยเดี๋ยวผมไปตามมาให้" อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
คุณตาก็บอก "เนี่ย บ้านมันอยู่ตรงนี้นะ เอ็งไปตามมันมา เอ็งบอกว่าตาชื่อนี้ นามสกุลนี้ เออ เดี๋ยวมันก็รู้" อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
อะ ผมก็ ฟัง ๆ มานะครับ ก็พยักหน้า ก็หลังจากที่แบบฟังคุณตาเสร็จ ใช่ไหมครับ คุณตาแกก็เดินลงรถไปแบบดื้อ ๆ โดยที่แบบว่าประตูหลังเนี่ยยังไม่เปิดเลย เดินลงไปเลยอะครับ
โอ้โหคุณตาเอ้ยครับอืม
<clears throat> แล้วด้วยความที่ว่ารู้สถานที่ของบ้านหลานแกแล้ว อะ ผมก็บอกให้เพื่อนอะขับไป ซึ่งระยะทางจากที่บ้านคุณตาไปหาบ้านหลานที่แกว่า ถ ที่แกพูดถึงนะครับ มันก็ไม่ไกลมากครับพี่ขวัญ ประมาณ ห้า โลกว่า ๆ เอง
ครับ
ครับ อะ ผมก็ขับไปปุ๊บ ไปถึงบ้าน อะ แจ้งชื่อนามสกุลนี้ ให้หลานของคุณตาท่านนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ซึ่งหลานแกก็บอกว่า "ใช่ ฉันเป็นหลานคุณตา" อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ย พอดีคุณตาของคุณน่ะเสียชีวิตแล้วนะ ยังไงอะญาติอะช่วยดำเนินการรับศพอะไปบำเพ็ญกุศลต่อได้ไหม
ครับ
อะไรเงี้ยครับ แล้วผมก็ไม่คิดนะว่าญาติเขาจะตอบกลับมาแบบเนี้ย "คุณตาหนูเสียชีวิตจริง ๆ เหรอคะ?"
อืม
แล้วตอนที่รถกู้ภัยมาจอดหน้าบ้าน หนูเห็นคุณตานั่งอยู่ข้างพี่เลยนะ
หืม
หนูคิดว่าพี่อะมาส่งคุณตาหนู อะไรประมาณเนี้ยครับ
เออเออเออ
ผมบอกว่า "ไม่มีนะ ผมนั่งมาคนเดียว แล้วที่หลังรถเนี่ย คือศพคุณตานะครับ" อืม แต่พอหลานแกเห็นศพคุณตา หลานเขาก็ร้องไห้นะครับ
ครับ
ครับ เขาก็เสียใจ ผมก็เลยถามว่า ผมอะจะต้องดำเนินการนำร่างของคุณตาเนี่ยไปไว้ที่ไหนครับ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งหลานเขาก็บอกว่า ยังไงพี่กู้ภัยอะ หนูรบกวนไปที่วัดนี้ได้ไหม อะ พี่เอาศพไปที่วัดนี้นะ เดี๋ยวหนูตามไป อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ต้องขับรถวกกลับมา ซึ่งวัดที่หลานแกบอก มันดันเป็นวัดที่อยู่ข้าง ๆ บ้านแก
อืม
แล้วพี่คิดว่า พี่ขวัญคิดว่าขากลับผมจะเจอแกไหม?
เจอ
ผมขับผ่านหน้าบ้านแก
อืม
ผมเห็นแกยืนโบกมือให้
โอ้โฮ
โบกแบบไม่ได้โบกเรียกเข้ามานะครับ
ครับ
โบกเหมือนแบบโบกแบบบ๊ายบาย อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ๆ
ผมก็เลี้ยวรถเข้าวัดไป หลานเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมานะครับ แล้วก็มาแจ้งกับทางวัดว่า
อืม
จะนำร่างของคุณตามาบำเพ็ญกุศล อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มาตั้งเพื่อรอฌาปนกิจ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ ก็หลังจากที่ผมเสร็จหน้าที่ผมแล้ว ผมก็กำลังจะกลับ ผมก็แบบยกมือพนมมือไหว้หน้าโลงศพของคุณตานะครับว่า อ่า คุณตาผมมาส่งคุณตาแล้วนะ อะไรนะ คุณตาเจอหลานแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คุณตาแบบ อ่า ไม่ต้องมา มาหลอกมาหลอนผมนะ หรือแบบมาปรากฏตัวให้ผมเห็นนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งมันมีเสียงตอบรับกลับมา ซึ่งได้ยินอยู่ข้าง ๆ ใบหูผมเลยนะครับพี่ขวัญ
ครับ
พูดกับผมประมาณว่า "เออ ขอบใจเอ็งมาก"
อื้อฮือ
แต่หันไปไม่เจอใครนะครับ
มีแต่เสียง
มีแต่เสียง
ครับ
แค่นี้จริง ๆ ครับพี่ขวัญ แล้วหลังจากที่แบบผมได้ยินอย่างเงี้ย ผมก็เลยสะกิดเพื่อนบอก "ป่ะ เรากลับกันดีกว่า
อืมๆ
หมดหน้าที่ของเราแล้ว"
อือฮึ
ผมก็ขับรถกลับมาที่จุดรับแจ้งเหตุครับ พอขับมาถึง ใช่ไหมครับ ผมก็รีบนำเรื่องเนี้ยมาคุยกับเพื่อน ๆ ในกลุ่ม
อ๋อๆครับ
ที่อยู่ นั่งอยู่ที่ป้อมอะครับว่าแบบ "เฮ้ย
ๆ
ผมเจอแบบนี้ ๆ นะ
อืม
" เออ ซึ่งทุกคนในนั้นน่ะเขาก็พูดให้ฟังว่า "โอ้ แสดงว่าเอ็งเพิ่งเคยเจอเหรอ
อืม
พวกพี่อะเจอบ่อยมาก" อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้เคสแบบเนี้ยอะครับ เราก็เม้าท์มอยกันว่า อ่า ใครเจอมายังไง อะไรยังไง อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เวลามีเคสฉุกเฉินทีไรอะ ไอ้คำว่าเคสฉุกเฉินทีไรเนี่ยครับ ให้เอ็งระลึกไว้เสมอว่า มันคือร่างของผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเรียกพวกเราไปส่งบ้าน
อืม
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมเขาถึงใช้คำนี้
ครับ
ครับผม นี่แหละครับพี่ขวัญเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าเกี่ยวกับคำว่าเคสฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
ก็จะมีประมาณนี้ครับ
โอ้โห สนุกสนานมากน้องนัท สนุกจังเรื่องนี้แล้วลุ้นตามแล้วผมแบบตกใจมากครับ
ครับ
ตกใจแล้วแบบ โอ้ เอานึกอารมณ์คุณผู้ฟัง ผมอะเคยนั่งรถมูลนิธิกู้ภัย เวลารับร่างไร้วิญญาณนะครับ ขึ้นมาบนหลังรถ แล้วก็ตอนนั้นผมทำรายการ Mayday เนาะ ชื่อรายการ Mayday นะครับ เวลามีเหตุแล้วก็กระโดดขึ้นตามรถกู้ภัยไปตามเหตุต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีอยู่เคสหนึ่งซึ่งผมกระโดดขึ้นรถกู้ภัยไปเหมือนกัน อารมณ์เหมือนน้องนัทอย่างเงี้ยเลยครับ ที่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 นัทเล่าเลย ก็คือ
ครับ
นั่งไปกับร่างไร้วิญญาณ แต่ตอนนั้นผมอะรู้สึกไม่กลัว แค่รู้สึกสงสารเขา แล้วได้ได้เดี๋ยวมองแล้วก็ปลงว่าสุดท้ายแล้วก็ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ที่ไม่กลัวเพราะว่ามีพี่ๆกู้ภัยหลายคนนั่งอยู่ไปด้วย ซึ่งเป็นเป็นรถ เอ่อเมเอ่อเขาเรียกอะไรนะ รถรถแคปอะ ไม่ใช่มีสี่ประตูสองประตูแล้วมีแคป แล้วก็มีหลังคาคุมข้างหลังเป็นเป็นเป็นแคลรี่บอยครับ พูดพูดแบบเห็นภาพเนาะนะครับ
ครับผม ครับ
ก็จะมีมีบอร์ดเพื่อมารองรับร่างแล้วก็ยกขึ้นไปบนรถ เป็นบอร์ดสีส้มๆที่คุณผู้ฟังเห็นบางที่ก็จะเป็นสีส้มสีเหลืองบ้างแล้วแต่นะครับ
ครับ
ก็ยกขึ้นไปวาง
ครับ
แล้วก็มีพี่ๆกู้ภัยนั่งข้าง ผมก็เห็นแล้วอย่างนั้น แต่นัทอะนัทนั่งนั่งไปกับคุณตาเลย ซึ่งตอนนั้นรับคุณตามาจากโรงพยาบาล คุณตาก็เป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละถูกไหมฮะ
ครับ
ก็นั่งรถเข็นมาวีลแชร์มาสายน้ำเกลืออะไรอย่างแล้วก็เห็นแล้วโอ้สงสารคุณตาเนาะไปจิตอาสาอยู่แล้ว น้องๆกู้ภัยเป็นจิตอาสาอยู่แล้ว พร้อมรับใช้อยู่แล้ว ก็เลยนำคุณตาไปส่ง ซึ่งเท่าที่นัดเล่าพี่ขวัญก็เลยอนุมานได้ว่ารถที่น้องนัดนั่งไปเนี่ย เป็นรถสี่ประตูถูกไหมครับ
ผมนั่งเป็นรถตู้ไปครับพี่ขวัญ
อ๋อเป็นรถตู้เนาะโอเค เป็นรถตู้ไปแล้วก็มีคุณตานั่งข้างไปด้วย
ครับ
โอ้โห แล้วไอ้ช็อตที่ช็อตที่โรงพยาบาลโทรมา นะทำไมไม่มาสักทีอะรออยู่อะ เอาก็ผมมาส่งคุณตาแล้วไงเคสด้วยกันป่ะคุณตาคุณตาที่ไหน อะไรอย่างเงี้ย คุณตา
ครับ
ใครมารับศพไปส่งที่บ้าน คุณตาไหนแต่งตัวยังไงนักอธิบายไปพออธิบายเสร็จปุ๊บหันระหว่างที่คุยกันเขาบอกเอ้า นั่นแหละศพนั้นแหละ ที่จะให้มารับ แล้วคุณตาก็ค่อยๆแบบ จาง จาง จางแล้วก็เดินทะลุประตูออกไปอ่ะ ประตูรถตู้ลงไปอ่ะ
ครับ ครับ
โอ้โห ตอนนั้น นัดเก่งมากนะ ที่คุมสติตัวเองนะ อยู่อ่ะอยู่หมัดเลยตอนนั้นน่ะ
ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นเป็นพี่นะ จอดมึงจอดจอดตะโกนบอกเพื่อนแล้ว เป็นพี่อ่ะ จอดจอดจอด
ครับผม
กระโดดไปนั่งหน้าเพื่อนแล้ว สุดท้ายไอ้ช็อตที่น่ากลัวสุดคืออะไรรู้ป่ะ วนกลับมารับร่างนี้อีก แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าร่างเนี้ยเราเพิ่งเจอเมื่อกี้
ใช่ครับ
แล้วเราก็ต้องกลับไปที่เดิมอีก
ใช่ครับพี่
แล้วระหว่างนั่งๆก็ถึงบ้าน ตาก็มาปรากฏตัวให้เห็นอีก โอ้โห โอ้โหนัด
นั่นแหละพี่ ช็อตนั้นน่ะ
นัด
คือแบบผมอะใจแบบตกไปอยู่ตาตุ่มเลย คือแบบไม่รู้ว่าขึ้นมาตอนไหนด้วยนะ
ครับ
อยู่ ๆ ก็โผล่มาเลยอะครับ
ครับ ผมถามนะนิดนึงแล้วเพื่อนคนขับอ่ะ เขาก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดระหว่างไปเมาส์มอยกันเขาก็คุยหมดว่าเฮ้ยกูก็เห็นเป็นคนนะเว้ยนัดอย่างนี้ป่ะ
เขาเห็นเหมือนกับผมเลยครับ คือผมเล่ายังไงเขาเห็นแบบนั้นเลยครับ
อ๋อ
เห็นเหมือนกันครับ
แล้วช็อตแล้วช็อตที่ warp ออกจากประตูทะลุประตูไปแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นหมดเลยใช่ไหมฮะ
เห็นครับ เขามองจากกระจกหลังครับ
โอ้โห นี่แหละครับคำว่าอาสา คำว่าอาสาสมัครนะครับ โอ้โหฮะน้องนัทสนุกมาก
ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ขวัญ
สนุกจัง สนุกจังแล้วก็พี่ขวัญไม่ถามเลยว่าโรงพยาบาลไหนนะครับแล้วก็ไม่ถามว่าไปส่งย่านไหนด้วยนะครับ
ครับผม
โอ้โหสนุกสนานจริงๆเลยนะครับ น้องนัทขอบพระคุณมากๆนะในค่ำคืนนี้นะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ขวัญ
โอ้ย แล้วก็ ถึงแม้ว่าผ่านไปสี่ปีแล้วนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณตาด้วยที่สูญเสียคุณตาไปแต่ว่าวิญญาณของคุณตาก็คงไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วเนาะ และพี่เชื่อว่าเวลานัดวิ่งผ่านเส้นนั้นบริเวณบ้านคุณตาหลังนั้นน่ะต้องมีโอกาสผ่านไปแน่
ใช่ครับ ครับ ยังมีโอกาสผ่านไปอยู่ครับ
ๆแล้วทุกครั้งนึกไหมว่าเอ๊ะ คุณตายังอยู่ไหมวะนึก็นึกไหมนึกไหมในใจว่าคุณตายังอยู่เปล่าวะอะไรเงี้ยอ่ะ
ผมก ผมก็ นึกครับ นึกในใจครับพี่ นึกนึกเสมอพี่นึกเสมอ
เออ เออ เออ
กลัวแกนั่งซ้อนท้ายมาเหมือนกันนะบางทีอะ <chuckles>
ไม่แล้วแกแกเคยขึ้นมาแล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับ แล้วแก แกเคยขึ้นมาแล้วอะพี่
ครับ
ถ้าแกขึ้นมาอีกบอกหลานไปส่งตาหน่อยนี่ผมกระโดดลงรถเลยนะครับน่ะ
ตาก็ใจร้ายไปอันนั้นอันนั้นตาตาก็โหดไปผมบอกเลยถ้ามาแบบนั้นนะ
ครับผม ใช่ครับผม
โอ้โหสนุกจังเลยอ่ะใครพลาดเรื่องนี้เดี๋ยวเราฟังย้อนหลังนะครับสนุกจัง
ครับผม
ผมถึงกับร้องอุ้ยเลยอ่ะครับ
ครับ ครับ
อ่ะสุดท้ายนัดครับเห็นบอกว่าคุณแม่ขายของด้วยใช่ไหมครับที่ระยอง
ใช่ครับ
ขายอะไรตรงไหนอะไรยังไงฮะ
ขายดอกไม้อยู่หน้าวัดประชุมมิตรครับ เป็นดอกไม้ไหว้พระนะครับ ขายวันโกนวันพระครับ
วัดประชุมวิทย์ตรง
วัด วัดประชุมมิตรครับ
ตรงไหนครับ
อยู่ตรงปากทางวัดเนินกระป๋อครับ
อ๋อแถวหนึ่งกระป๋อใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้จะขาย
หาดน้ำริน หาดน้ำริน
อ๋อหาดน้ำรินจะขายทุกวันพระเหรอครับ
วันพระกับวันโกนครับ
โอเค นะครับยังไงก็ฝากด้วยไปอุดหนุนด้วยนะใครอยากทำบุญตอนเช้าใส่บาตรอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะทำบุญไหว้พระอะไรก็ไปซื้อได้ฝากอุดหนุนคุณแม่ของน้องนัทด้วยแล้วน้องนัทไปช่วยคุณแม่ขายไหมครับเนี่ย
ครับผม ก็ไม่ได้ไปครับ ส่งหวานใจไปขายแทนครับ
อ๋อส่งหวานใจคนที่ถ่ายรูปลงในเฟซใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมหวานเจี๊ยบอิจฉาจังเลย
หวานเจี๊ยบเลย <laughs>
<laughs> ได้ขอให้กิจการดีๆแล้วก็ขอให้คนที่อยู่ในละแวกนั้นไปอุดหนุนนะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ขวัญ
ขอบพระคุณมากๆน้องนัทวันนี้เล่ากับพี่ขวัญขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการเราแล้วก็สนุกมากครับโอกาสหน้ามาอีกนะน้องนัทนะ
ครับ ครับผม ได้ครับ ยินดีมากครับพี่ขวัญ
ดูแลสุขภาพด้วย
พี่ขวัญด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ